ครับมาที่สุราษฎร์ธานีครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมกับตลาดนัดประชารัฐวัดไซจัดโครงการเที่ยวเฟี้ยววันธรรมดา at สุราษฎร์ธานีเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวของชุมชน เขาบอกว่าหากมาสุราษฎร์ธานีไม่มาแค่ตลาดน้ำตลาดนัดนี้เหมือนไม่ถึงสุราษฎร์นะครับโดยนางสาวนันทวรรณสิริโภคภัทรผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุราษฎร์ธานีกล่าวว่าททท.สำนักงานสุราษฎร์ธานีรวมกับชุมชนวัดไซจัดกิจกรรมเที่ยวเฟี้ยววันธรรมดา at ตลาดประชารัฐวัดไซณวัดไซบ้านดอนภายใต้โครงการเที่ยวเฟี้ยววันธรรมดา at สุราษฎร์ธานีเพื่อเป็นการกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาชมตลาดประชารัฐวัดไซควบคู่ไปกับการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวชุมชนวัดไซและกับศาลาการประเรียนไม้ซองชันเทียงทางลั่งที่มีความอายุเก่าแก่รวมว่า100 ปีพร้อมทั้งสัมผัสวิถีชีวิตดั้งเดิมที่เป็นเสน่ห์ของชาวสุราษฎร์ธานีโดยภายในงานจัดกิจกรรมททท.สุราษฎร์ธานีได้จัดบูธมอบคูปองมูลค่า100 บาทสำหรับผู้ที่ลงทะเบียน200 สิทธิ์แรกเท่านั้นเพื่อใช้ซื้ออาหารเครื่องดื่มและสินค้าอื่นๆภายในตลาดประชารัฐวัดไซโดยมีเงื่อนไขก็คือผู้ลงทะเบียนเพื่อรับคูปองจะต้องดำเนินการ1กรอกแบบสอบถามซ่องสแกน QR Code เพื่อกดไลค์เพจ Facebook ททท.สำนักงานสุราษฎร์ธานีและกดแชร์โปสเตอร์ประชาสัมพันธ์กิจกรรมพร้อมทั้งติดแฮชแท็กเที่ยวเฟี้ยววันธรรมดา at สุราษฎร์ธานีแค่นี้ก็ได้ไปแล้ว100 บาทนะครับซึ่งภายในงานมีปฏิทินเส้นทางท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมร้านอาหารศาลเจ้าต่างๆให้นักท่องเที่ยวที่ได้เดินทางเข้ามาได้สัมผัสว่าการเลือกไปเที่ยวบริเวณใดจุดใดในบริเวณดังกล่าวกิจกรรมดังกล่าวนะครับททท.คาดว่ากระจายรายได้เงินสะพัดลงสู่เศรษฐกิจชุมชนและจะทำให้การท่องเที่ยวเกิดการขยายตัวภายในพื้นที่อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีและโดยรอบที่สำคัญก็จะเป็นจุดกระจายนักท่องเที่ยวไปยังพื้นที่ชุมชนใกล้เคียงในบริเวณใกล้เคียงเช่นตลาดศาลเจ้าสุราษฎร์ธานีตลาดท่าเรือนอนตลาดสะพานโค้งให้มีความคึกคักเป็นอย่างมากนะครับ
ครับผมลาดนัดนี้เป็นศูนย์รวมความสุขนะไปกันทางครอบครัวนี้มีของกินร้อยๆแล้วก็ได้พักผ่อนบ่ายใจเลยทีเดียวนะครับ
ครับ